ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะวันนี้สาวบ้านป่าพามากิน เอ่อ ปลาดุกต้มปลาร้าปลาดุกนาต้มปลาร้านะพี่น้องขา ดูสิเว้ยพี่น้องขา ดุนาตุกเล็กๆพี่น้องมาเด้อค่ะกินด้วยกันจ้า นี่ค่ะพี่น้องวาย ปลาดุกนา นี่ นี่ค่ะเดี๋ยวก่อน นี่ตัวขนาดนี้นะคะพี่น้องขานี่ตัวขนาดนี้ค่ะ ตัวเล็กๆนะคะพี่น้องนี่ น่าทานน่าทานน่าทานนะคะ นี่ค่ะพี่น้องนี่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  สัญญาก็บี้นี่ไง บี้พริกค่ะพี่น้อง โอ้ย บี้พริก ชอบบี้อย่างเงี้ยบาง ใส่พริกป่นก็ได้นะคะพี่น้อง แต่สู้บี้พริกพริกไม่ได้หรอก นัว บี้พริกอ่ะ บี้ลงไป ทำแบบโบราณกินแบบโบราณอ่ะจะบี้พริกนะมาพี่น้อง ป่ะ สุดยอด ผัก ใบชะพลูแตง ผักชีลาวกระถิน มาเด้อค่ะ นี่ค่ะ อืม อืมสุดยอดเลย อืม น้อง อืม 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 แบบนี้อร่อยมาก อืม โอ้ย อร่อยจริง ผัก อืม อืม ผัก อืม ข้าว อืม อืม ข้าวพี่น้อง มาค่ะ อืม นี่ พี่น้องดูสิอืม อืม ค่ะ อืม อืม อร่อย ส่วนย่าใส่ชะอมลงไปด้วยนะ หอมมาก น้อง อร่อย อืม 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 มาเลยพี่น้องขา ปลาดุกนาต้มปลาร้า ตัวเล็กๆตัวพอคำ อร่อยอ่ะ อืม บีพริก บีลงไปอีก อืม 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 อ่ะ เผ็ด อืม อืม ปลาดุกตัวเท่านี้ ตัวน้อยๆพี่น้อง อืม มา ข้าวค่ะ อืม ไม่พ้นมือนะ พี่น้อง อืม ก็อร่อยที่สุดเลย มันเข้ากันนะ เกิดมามันเข้ากันจริง น้องดูสิเนี่ย อืม ต้องพริกด้วย บีพริกถึงจะแซ่บ น้องเอ้ย อืม ผัก อืม อ่ะ อืม อืม อร่อย อืมรู้เลย อืม อ่ะ อืม โอ้ อืม อืม สุดยอดเลย พี่น้อง อืม หัว เออ หัวปลาดุกนานอ่ะ จะมันอ่ะ ไม่เหมือนปลาดุกทั่วไปอ่ะเหมือนปลาดุกเลี้ยงอะครับพี่น้องหัวมันนะ อืม พี่น้อง อืม ต้มน้ำปลาร้าคืออร่อยสุด อืม มันปลาธรรมชาติ มันด้วยนะ